สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ครับ ตอนนี้ก็ มาลงโม่แล้วครับ หลังจากเมื่อกี้ไปเปลี่ยนยางมา ถูกโคตรๆเลย หาถูกกว่านี้มี ตั้งแต่ปะยางมาเจอที่เจ้านี้นะครับ เส้นละไม่ใช่ปะยางเปลี่ยนยาง ถอดใส่เส้นละ70 บาท โอ้ยถูกจริงๆ แล้วก็ ถอดใส่ไม่เหมือนชาวบ้านด้วยครับ ไม่ต้องเอาล้อออก สูตรโบราณไงบอก หลังจาก ใส่ยางกับแกมาครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาที่ โรงโม่ครับ แถวแถวหนองลี นะ ใครที่เป็น FC แถวแถวนี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ใต้คลิปนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เอาให้ถึง 30,000 ไวๆนะครับ จะถึงแล้วเหลืออีกแค่ไม่ถึง100 ท่านนะ ตรงไปเลยป่ะ
ไปเลย
น่าจะฝนตกครับบนเขา ก็วันนี้วิ่งหินครับ2 เที่ยว พรุ่งนี้ก็ เข้าไซต์งานแล้วครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะออกหมู่หรือออกจาก ทางไหนซ้ายขวา
ขวา เจ้าที่ลงขวากับซ้ายเป็นทหารเลยลงแต่ซ้ายกับขวาเลย บอกขวาเนี่ยมึงจะซ้ายเลย
เห็นรถเลี้ยวไปทั้งบุญเนาะเห็น10 ล้อเลี้ยวไปทั้งบุญเลย
นี่ไปน้ำเขาทั้งเดียว
เห็นหัวหลากไปทั้งบุญนะพี่น้อง มากับน้องครับ เมาอยู่โล่งโม่ครับผม เจอ FC ด้วยครับเมื่อกี้นี่ FC โอ้โหรู้จักหมดเลยน้ำฝนน้ำซิ่ง น้องมุกโอ้โหทีมงานโทรหนึ่งแกรู้จักหมดเลยครับ แกบอกวันๆไม่ได้ทำแล้วนั่งนอนดู YouTube อย่างเดียว อยู่กับรถก็เลยชอบดู ฟูโซฟูโซ ฟูโซตัวเนี้ยสวยแห้งว่ะ
ตะกุนลงเลยวะ
เรามาดงรถ10 ล้อครับวันนี้ พื้นที่นี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นโรงงานนะครับก็จะมีพวกรถ10 ล้อ6 ล้อใหญ่ๆเยอะ รถดำไม่เท่าไหร่หรอก มาก็จะเป็นรถวิ่งของ ใกล้ฮอดไปดิ
ใช่แล้ว
แล้วตะเลิดอีก
แล้วเลยครับ
อ่ะฝ
ฝนตกอยู่ไอ้โอ้
นมาอีกแล้วครับ
ไหน
มาเป็นละลอกละลอกครับ หนักดีเป็นไนมาเนี่ย เออ วัดป่าวชิระบรรพต อันนี้เราวิ่งเลียบเขาครับวิ่งเลียบเขาผมก็ไม่รู้เรียกเขาอะไร
เขากระปอมเขากระปอมอะไร
เขากระปอม เขาไปหาเห็ดหาอย่างวะเนาะ ว่าคือบาทเท่าละ
ไปยังไม่ย่างคือกับระเบิดหินเขาก็ทุ่ม
ว่า
เขาระเบิดหินที่มึง ไม่ไปย่างหาของป่าเลย
โอ้พวกไอ้ระเบิดหิน
เมียนเป็นเขตเขาเนี่ยย่างเขา
ได้ละฮอดได้ละครับนี่บ่
แม่นเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วครับลงโม่ครับผม
แต่ซุซี่ผมหาแล้วก็กดระเบิดตายเลย
โอ้นี่เราจะขึ้นไปที่โรงโม่ครับ โอ้ หันทางพี่น้องหันทาง ข่อยมาข่อยมาเจ้าต้องลบข่อย
แมคโครแล้วมันบ่ลง เขาพี่ก็ได้มันหนัก เขาได้มันทางมันเขาได้ละ
เขารถเป้าแล้วบ่
เขารถหนัก พอรวยซับ ไปได้ไปได้อยู่ละ
นี่ ยางพันครับพวกนี้ยางพันยางเก้า รถเปล่า โอ้ รถขนมุด นี่บ่ลูกโมนี่บ่
แม่น
ถึงแล้วครับ โอ้ยลูกพี่ เข้าลบใส่ระบาดแพ้เลย
ไร
เดี๋ยวหาหมองลบกันลูกพี่เด้อเดี๋ยวเด้อ
เหลียวลงนี่เลยนี่
โอ้ยเนี่ยมาทั้งพี่แล้วพอไปได้ทั้งนั้น ยางฉีกมายากอีกเพราะไม่เปลี่ยนมานี่ ไอ้รถลูกพี่เจ้า อีกันง่ายอยู่แล้ว เจอลูกพี่ใหญ่ครับ เขาไปเล่นวะ
ไม่ได้
ซื้อมองไหนล่ะ ตรงไปเลยวะ เดี๋ยวซ้าย
ใช่
พูดบ่
ครับต่อไปข้างในหลวงพ่อเลย
ไม่รู้ทางครับพี่น้อง ไอ้มาผู้เดียวก็มึนตึ๊บเพื่อนนะ โอ้กลับไปนี่สงสัยจะได้ดึกซาลาไปเลย
เนี่ย แต่สร้างแล้วนะ
จะสั่งฟังซ้ายหรือฟังขวา
ขวา สร้างเขาอะ
เห็นปะ
ครับ
ไหนลงรถคือยัง บ้านเฮาอยู่บ่
หัวมันกดออดให้ไป แป๊บนึง
ชีตันเจ็ดว่ะ
ไปเลย
นะ
มันนิ่งแล้วเนาะ
นิ่งแล้ว
ไปเลย
นั้นไปอยู่บ่ คือบ่ได้ยินเสียงยิง นะ ได้แล้วบ่
ไปเลย
แม่นบ่ล่ะครับ
แมน
เปิดน้ำกูกลับขึ้นมาสั่งใหม่เลย ไปขึ้นเล่นวะ
ไปเลยไป
มองได้มองมันจักๆอยู่นั่นบ่
เดี๋ยวเขาไปลงไปเท่าไหร่ของงานนี่
สี่ตัดเจ็ด
4 ตัน 710 4 ตัน 7
สี่ตัด 700ซื่อนี่เหรอ
4 ตัน 700
เออ แน่นอนนะว่าน้ำหนักรถ
ตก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 
ฮะ
ตกตกไหนเลย
รอดนี่บ่
รอดไปก็ได้รอดได้หมด พวกนี้เป็นหินเก็บหิน34ฝุ่นอยู่พี่คุกอยู่คุกอยู่คุกอยู่ข้างใน
เอาเปรียวยังหินผูกบ่
คุกเนี่ย อีกผมมาแลนตะกี้ลงโม่นี่ก็ ไอ้ ของเซียนนิ้วเนี่ย
ไอ้ละมองไหน
นะ เดี๋ยว หันข้างแต่เดี๋ยวเราก็ตักให้ครับ ซื้อแปะ แม่นซื้อแปะบุญจากผู้ใดบุญ
เราอยู่รถอยู่บ่ล่ะ
เอ้ยนอนทั้งรถเลย บีบแต่ถ้าเราก็ตื่นเนาะ หันข้างไป หันหน้าพี่หันหน้าพี่ไอ้ ไปหลังใส่เลย ไปข้างเลยอย่าเอาหลังใส่เลยเอาข้างเอาตักใส่ข้างเลย
บ่
เออ
นี่แล้วตั้งใจข้างกันเลยเขาทางไหนอ่ะ
เอาแม่น ขึ้นไปพี่ขึ้นไปพี่ถอยหลังถอยหลังมาใส่นี่ไหม
บ่
เออ
ห่วยบ่หมดแล้วเนาะ
ตะกี้มา คือสอบมา ไปโอเคตะกี้เขาบอก วนรถจนสามรอบแล้วเขาจะคิดตั้งให้มึงตั้งลำใส่หรอกใช่ ว่าตะกี้ฮัดซื้อกินได้ไหม
ครับตอนนี้มาถึงแล้วครับพี่น้องครับ
เราตักหน่อยเห็นเราอยู่ป่ะ
แล้วก็เห็นไฟไหมมีซีรีส์ไหม
บีบแต่ติ๊กเราเลย
มาแล้วครับ นี่ฮะ อย่าตักหมาใส่ผมเด้อ บ่เอาหมาดิ มาแล้วครับมาแล้ว เรานี่เราอยู่ที่โรงโม่แล้วครับ ตักเดียวรู้เรื่องครับ งั้นวะ ฮิตาชิ
ตักเดียว
ZW220 ตักเดียวรู้เรื่องเลยพี่น้อง โอ้บ่ได้บอกแล้วเช็คล่มยางรอหลังให้ว่างั้น มาครับมาแล้ว โอ้ฝนตกครับ ว่าจะเปิดให้ดู โอ้ ยังไงเนี่ย
อักเสบหรอบ่
นี่แล้วบอกแล้วเรากำลัง หมุนหน้าหมุนหลังงวงงางงวงงางนี่เหรอ เมื่อกี้น้ำหนักรถเรา4 ตัน 700 โล นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วรู้เรื่องครับตักเดียว โอเคครับผม พ่อเราบอก
รับปาดให้เรียบร้อยแล้ววะ
จัด
เดี๋ยวรับปาดเดี๋ยวรับปาด
กำลังอยู่กำลังอยู่ดูครับแกกำลังทำให้ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปาดหลังเต่าลงมาครับ กดเลยว่าลูกพี่ ไปเราออกไปสั่ง ไปขึ้นตาชั่งครับ ไป พี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วครับผม โอ้ สายแบกครับสายแบก ถ้าไม่แบกจะแดกอะไร สั่งครับ ไปดูน้ำหนักสุทธิครับผม ไปดูน้ำหนักกันว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่ อีทออดอีทออดเลย พี่เทงขึ้นรถแล้วด้วยพี่เทงขึ้นรถมาแล้วด้วยนี่ ออดแอดออดแอดนี่ โอ้ ตาสั่งไหน ตาสั่งปลา
อ่า
โอ้คนละตาสั่งบ่เยอะ
แมนสั่งเขาสั่งออก
โอ้ ตาสั่งออกที่หินเอเล่ใช่ปะ
ไปไป ไปพอพอ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตาชั่งครับ